อ้าวสวัสดีครับ ก็คลิปนี้นะครับพบกับคุกกี้รันคาคาโอครับ ผมจะมาเล่น ในเกาะที่สองครับ ก็จะใช้หมาป่าผลัดมวยเพชรหัวใจครับ แล้วก็ใส่สมบัติลูกผสมครับ ก็คือลดพลังงานช้าลงกับฟื้นพลังนะครับ ก็คือฟื้นพลังเนี่ยเมื่อเราเก็บขวดเลือดครับจะได้ พลังชีวิตที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากกระป๋องกาแฟครับ แล้วก็ลดพลังงานช้าลงจากกระป๋องเขียวกับน้ำผักนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ กับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ booster ลดพลังงานช้าลงอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็มาดูกันครับว่าผมจะสามารถทำได้เกิน สามร้อย ล้านหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ มาช่วยกันลุ้นด้วยครับ โอเคครับ
เปิดเกมมาไม่ค่อยโอเคครับ คะแนนต่ำไปนิดครับ เนื่องจากเจอสีขวางน้อยแล้วก็โดดวืดไปเยอะเลยครับ ถ้าดวงดีๆโดดชนสีขวางเยอะนี่ก็ได้คะแนนเยอะไปนั่นเองครับเมื่อกี้โดดชนชนได้น้อยลงครับ เมื่อหมาป่ามันแปลงร่างแบบเมื่อกี้ครับ สามารถ ได้คะแนนจากการทำลายสีขวางได้ชิ้นละ สามหมื่น แต้มครับ เฉพาะช่วงที่แปลงร่างเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นพวกตัวใหญ่หรือวิ่งไวตอนที่เป็นร่างนี้นะครับ จะได้จะไม่ได้คะแนนใดๆนะ อ้าวเรามีโอกาสคิด bonus time ครับ มาดูกันครับว่าผมจะได้ไหมครับก่อน อ่าถึง bonus time ที่บินได้ถ้าเราได้ขึ้น bonus time ก่อนเนี่ยจะถือว่าโชคดีครับ เนื่องจากเก็บอักษรได้อย่างรวดเร็วครับ นี่ครับ เวลาแปลงร่างครับ คะแนนได้ชิ้นละสามหมื่น สามหมื่นคะแนนครับ ทำลายนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดคะแนนจากการทำลายครับ เนี่ยเมื่อตัวใหญ่อย่างเงี้ย หมาป่าจะไม่ได้คะแนนทำลายครับ แล้วก็เวลาเลือดมันประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปนะครับ ไม่ได้ตัวทีแล้วครับ เวลาเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปเนี่ย ผมมี ผมสังเกตว่ามันจะแปลงร่างได้ไวขึ้นเรื่อยๆครับ ยิ่งเลือดเหลือน้อยยิ่งแปลงไวครับ จุดนี้เป็นจุดที่เจ๋งมากๆของหมาป่าครับ ก็คือหมาป่าตัวเดียวนี้ครับ สามารถวนด่านสุดท้ายได้ถ้าใส่สมบัติเซตนี้นะครับ วนด่านสุดท้ายแล้วสามารถไปเก็บขวดเลือดอีกสองขวดได้อีกรอบนั่นเองครับ ถือว่าโอ้โหเยี่ยมมากครับ ซึ่งเพราะว่าหมาป่าเนี่ยเวลาแปลงร่างมันจะเพิ่ม speed ให้เราด้วยนั่นเองครับ อันนี้เป็นข้อดีของมัน แต่ว่า speed ที่ว่านี่ก็เป็นข้อเสียเช่นกันครับ เพราะว่าถ้ามาเล่นแรกๆเนี่ยจะไม่ชินครับ ทำให้มีโอกาสตกเหวบ่อยมาก ซึ่งผมมาเล่นช่วงแรกๆครับ ตกเหวบ่อยจริงๆครับ ในช่วงด่านแรกๆยังไม่เท่าไหร่ครับ ไปเจอด่านรองสุดท้ายสิครับ ประมาณนี้ด่านสุดท้ายครับ ชัดเจนมากครับว่าเล่นยากขึ้นนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การฝึกนะครับ แนะนำให้ฝึกบ่อยๆครับ อ่าตอนนี้เราขาดตัว ไอ ตัวเดียวนะครับ มีโอกาสได้ขึ้น bonus time อีกแล้วครับ ดูซิจะได้ไหมครับ ก็น่าเสียดายที่ช่วงแรกเมื่อกี้เราอดตัวทีไปนะครับทำให้อดขึ้น bonus time ไป การเก็บเหรียญเวทมนต์แบบเมื่อกี้ก็ถือว่าเป็นการทำลายครับ เมื่อเก็บไปคะแนนปุ๊บเลยครับ ไม่เชื่อลอง replay ไปดูได้ครับ ว่ามันถือว่าเป็นการทำลายนั่นเอง ไม่มีไอครับผม ด่านปลานะครับ มีหลายคนนะครับ ติดด่านนี้ชอบพลาดชนครับ ผมมี วิธีสังเกตง่ายๆครับ ถ้าเป็นปลาสีแดงเนี่ยมันจะกระโดดสูงครับ ถ้าเป็นปลาสีเขียวเนี่ยจะกระโดดเตี้ยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอปลาสีแดงกวาดหน้าหลังครับ คุมหน้าหลังอะ เราให้โดดแบบสามด่านในเกาะแรกนะครับ จะไม่ชนนะครับ เนี่ยสามดาวเลยครับตรงนี้ครับ ปลาแดงสองสามตัวเมื่อกี้ฮะ มันจะโดดสูงทุกตัวครับ แต่ว่ามันไม่สูงกว่านั้นไง มันก็โดดได้แค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปกลัวมันว่ามันจะงับนะครับ โอ้ยตัวไอไม่มาเลยครับ ด่านผ่านไปด่านนี้นะครับ ดูสิครับ งกไปไหนเนี่ย ดูครับผ่านไปหลายตัวอ้าวมาแล้วครับผม ดีมาก ต้องบ่นเยอะๆครับ ถึงจะมาครับ ไม่เกี่ยวมั้ง เฮ้ย ไม่มีผู้ดาวเลย โอ้โห โอ้ยมีอันเดียวครับ ไม่คุ้มอย่างแรงครับ bonus time ครั้งนี้ไม่คุ้มครับ มาคุ้มตอนลงนี่ครับ ได้ speed ตอนเป็นหมาป่านะครับ อ่าได้ speed ด้วยครับ ดีครับ ผมชอบมากเลยเวลามันสุ่ม speed ออกมาให้ตรงนี้นะครับ เข้าด่านใบเลื่อยสีเหลืองครับ ดูซิตรงจุดข้างหน้าที่มีอักษรเยอะเนี่ยเราจะได้ขึ้น bonus time อีกครั้งไหมครับเราตอนนี้เราขาดอยู่สี่ตัวอักษรครับ ขาดสามแล้วครับมีโอกาสขึ้นนะครับ ไม่ได้ครับขาดตัว เอ็ม ครับผม ข้างหน้ามีไหมครับไม่มีครับอืม ขาดตัวเดียวเอง ในช่วงนี้ต้องทำลายเยอะครับช่วงนี้อ่าสีขวางเยอะมากๆครับ ยี่สิบแปดล้านครับคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนนี้ครับ ไม่ดีครับคะแนนไม่ค่อยดีเพิ่งยี่สิบเก้าล้านตอนเข้าด่านธนูนะครับ เอ็ม อยู่ตรงนี้ครับโอ้ไม่ไม่ดีครับตรงนี้เพราะว่าข้างหน้ามันมี เยลลี่ขนาดบนล่างนะครับไม่รู้ว่าจะเก็บได้ไหมครับหรือว่าผมจำอาจจะจำผิดก็ได้ครับ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมีเยลลี่ขนาดบนล่างแล้วมีธนูขวางตรงกลางครับทำให้เราเก็บเยลลี่ข้างบนไม่ได้ครับ เห็นไหมครับเก็บไม่ได้เลยครับ ขาดทุนนะเนี่ย สู้ให้เราไปขึ้น bonus time ตรงจุดอื่นดีกว่าแล้วเมื่อกี้เราเก็บไปเต็มๆจาก ไอเทมแม่เหล็กนะครับ เมื่อกี้มันจะมีไอเทมแม่เหล็กให้เราเก็บนะครับทำให้ดูดเยลลี่บนล่างได้ครับ ตอนนี้ดวงไม่ค่อยดีฮะ bonus time ก็ไม่ดีครับ ผู้ดาวชิ้นเดียวครับผม คะแนนต่ำครับ นี้เราต้องลุ้นให้ fairy มาไวๆนะครับ ถึงจะพอถูไถ่ได้ครับสูสี อ่ากับช่วงที่ดวงไม่ดีแรกๆนะครับ หักลบกันไปครับ แต่มันจะมานี่หรือเปล่าสิครับ อันนี้เป็นปัญหาครับ <laughs> มันไม่ได้ออกง่ายๆนั่นเองครับ สามสิบเก้าล้านครับ มันน่าจะได้สักสี่สิบนะตรงเนี้ยไม่ถึงนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าผมยังไม่พลาดชนก็มาดูกันต่อไป แล้วมาลุ้นกันครับว่าผมสามารถใช้หมาป่าเนี่ยเก็บขวดเลือดในรอบที่สองได้อย่างที่ผมบอกในช่วงแรกหรือเปล่าครับ นี่เรากำลังจะวนไปเก็บรอบแรกนะครับ ไม่ไม่ใช่วนนะครับกำลังจะวิ่งไปถึง อ่าขวดเลือด ข้างหน้าเนี้ยประมาณกลางด่านนะครับ ขวดเลือดสองขวดนะครับมีมีความหมายมากครับ ตอนนี้ก็ยังขาด U กับ M อยู่นะครับ U กับ M สองตัวครับผม ถึงจะได้ขึ้น bonus time นะ นี่ถ้าไม่มี fairy ตรงนี้เราจะดูดถึงหมดครับ ทำให้ได้เปรียบนะครับ ช่วงที่เป็นหมาป่าเนี่ยก็ อ่าทำลายสีขวางไปชิวๆเลยครับ เนี่ยเมื่อเจอดงธนูครับ พยายามกวาดเยอะๆครับ กวาดสีขวางไปเยอะๆเลยครับ เพราะว่ามันจะนับการทำลาย เป็นหนึ่งชิ้นครับ ไม่ว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะ นับเป็นหนึ่งชิ้นหมดครับ ก็คือได้สามหมื่นต่อชิ้นนั่นเองครับ ฉะนั้นเมื่อถึงตรงธนูเนี่ยเราต้องพยายามเล็ง สีขวางให้ได้เยอะๆนั่นเองครับ อ้าวขาดอยู่ครับผม นี่รอบแรกครับ ห้าได้อยู่พอดีครับ เราเก็บขวดเลือดไปแล้วไปแล้วรอบแรกนะครับ ดูจำนวนเลือดที่เหลืออยู่ครับ เยอะมากครับ อืมตัวยูไม่มาสักทีครับ โชคไม่ค่อยดีที่มันแปลงร่างตรงที่เป็นจุดโล่งๆครับ ไม่มีสิ่งขวางทำลายเลยเมื่อกี้ เหมือนตอนนี้จะไม่ค่อยมีดวงครับ ถ้าแฟรี่ยังไม่มาเนี่ย คือดวงไม่มีครับ เห็นไหมครับ มันกวาดซะ กวาดเรียบเลยครับ เกือบเรียบเลยฮะ ตัวมันใหญ่ขึ้นนะครับ แป๊บนะครับ คันจมูก <laughs> โอเค ถือเป็นการพักแป๊บนึงแล้วกัน อยู่มาพอดีครับ ตอนที่ชีสเค้กยิงนะครับ ก็อีกแป๊บหนึ่งก็วนด่านรอบแรกแล้วครับ <coughs> ยังไออยู่นิดหน่อยครับผม แปลงร่างครับ สังเกตนะครับว่ามันแปลงร่างถี่ขึ้นนะครับ เลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยิ่งเลือดยิ่งน้อยนะครับ จะแปลงร่างถี่ ถี่กว่านี้ครับ นี่ยังถี่ไม่พอครับ จังหวะไม่ค่อยดีครับตาเนี้ย แปลงร่างจังหวะไม่ค่อยฟันสี่ขวางเลยครับ อ้าว โอ้โห แฟรี่เพิ่งมาครับ ก็ยังดีครับ ดีกว่าไม่มาครับแหม ทำลายแบบนี้หมาป่าไม่ได้ครับ ต้องแปลงร่างครับ เนี่ยแบบนี้ได้คะแนนครับ เนี่ยเราไม่ต้องเหนื่อย โดดเก็บเยลลี่เลยครับ เมื่อมีแฟรี่เนี่ย ได้หมดเลยเห็นไหมครับแปลงร่างถี่มากครับขวดเลือดรอบที่สองครับ กำลังจะถึงครับ อย่างที่บอกนะเมื่อเลือดเก็บขวดเลือดเห็นไหมครับ มันชาร์จ ชาร์จเต็มช้าลงช้าขึ้นนะเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันมีผลต่อการแปลงร่างมากครับ ถ้าเลือดน้อยครับ ยิ่งเลือดน้อยยิ่งแปลงร่างได้ถี่ครับอื้อหือไม่ต้องโดดเลยเห็นไหมครับ สบายครับ ขาดตัวทีอีกแล้วครับ โบนัสครับ <coughs> ดีครับ ลุ้นโบนัสลุ้นผู้ดาวกันครับ จะมีออกมาเยอะไหม โอ้ ใช้ได้ครับ โอ้ ดีมากๆครับ มาดีช่วงหลังนะครับ ช่วงแรกนี่ดวงไม่ดีครับ พอได้แฟรี่มานี่แจ่มแจ่มเลยครับ ขี้เกียจกดกระโดด <laughs> ตัวพลิบไปเลยครับ เนียนครับ แปลงร่างถี่ขึ้นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ มีแฟรี่มันดีตรงนี้แล้วครับ เนี่ยดูดให้หมดเลยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็แปลงร่างถี่มากๆครับ โอ้ย น้ำผักฟื้นพลังนะครับ จะตายแล้วครับ ยังได้เพชรหัวใจเสกเลือดมาครับเมื่อกี้ ต่อชีวิตได้อีกหน่อยครับ แต่ตอนนี้คะแนนไม่สูงครับ โอ้ร้อยสี่สิบสามล้านเองครับ ผมเคยเล่นได้ร้อยห้าสิบนะครับ ที่ได้สามร้อยสิบแปดนะครับ ตอนนี้คะแนนไม่สูงแน่ๆครับ ชาร์จพลังให้เต็มครับ ชิ้นละห้าหมื่นครับผม การทำแนไอ้การทำลายจากมวยนะครับ อือหือชุดใหญ่นี่พลังหมดก่อนนะครับ เสียดายครับ อือหือน่าจะมาเร็วกว่านี้ครับ เสียดาย มาสองชุดเลยครับ ก็ลุ้นให้มวยเก็บขวดเลือดให้ได้ครับ เพราะว่าไปถึงแน่นอนครับ มวยนี่มีพลัง มีสองชีวิตนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้บัฟเปียโนมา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  นึกว่าหมาป่าไม่มาครับ มามาครับจำได้ครับ ชนไปเลยครับ โอ้ยขออภัยครับ ตกกล้องหรือเปล่า ตกเฟรมหรือเปล่า เดี๋ยวมวยจะมีต่อยกนะครับ เลือดหมดแล้วเนี่ย มันเป็นข้อดีของมวยเลยละ โอ้ ต่อยกนะครับ อือหือ เสียตรงนี้ครับมวยมันชาร์จช้าครับ ไม่เหมือนหมาป่าที่พอเลือดน้อยแล้วจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับ เกจจะเต็มเร็วขึ้นมากเลยฮะ แต่ว่ามวยก็มีข้อดีตรงที่ทำลายไม่ว่าจะเป็นการทำลายตอนไหนครับ มันได้คะแนนทั้งหมดนะครับ ขวดเลือดครับ ได้แน่นอนครับ อย่างที่บอกครับ โอ้โหตัวอีก็จะมานะครับผมนานมาก โอ้จะถึงสามร้อยล้านไหมตานี้รู้สึกดวงไม่ค่อยดีครับ จังหวะตอนที่แปลงร่างนะครับ ไม่ค่อยโอเคเลยครับ แปลงร่างตรงที่เป็นไม่มีไม่ค่อยมีสิ่งขวางอยู่หลายจุดเลยครับ เท่าที่ผมเล่นมานะครับ สับหมาป่านะ ก็ bonus time ครับ โอ้นึกเป็นหมี เป็นอันนี้ดีกว่าครับ ผมว่าอันเนี้ยดีกว่าหมีมาลุ้น ทูดาวกันครับ อืมทำทูดาวมาเยอะเนี่ยได้คะแนนเยอะกว่านะครับ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ครับ โอ้โห ว้า จะตายเลยครับผม โอ้ยขวดเลื่อนนะครับ เสียดายมากเลย สามร้อยแปดล้านนี่ครับ โอ้ยหายไปไหนสิบล้านนี่ perfect เหมือนกันนะเนี่ย คะแนนมันอยู่ที่หลายปัจจัยครับ เช่นการแปลงร่างทำลายนะครับ ตรงที่หมาป่าแปลงร่างควรจะมี สิ่งขวางเยอะๆนะครับ ถึงจะทำคะแนนได้ดีครับ มีตาเนี้ย รู้สึกว่าจะจ้วงลมเยอะเหมือนกัน ในช่วงด่าน เอ้ยในช่วงหลายๆจุดนะครับ อันนี้ผมสังเกตนะ โอเค คลิป สามร้อยแปด ล้านแบบ Perfect Run ก็ค่อนข้างพอใจนะครับ เนื่องจากผมไม่พลาดชนเลย แต่ว่าคะแนนน้อยกว่า <laughs> ที่ผมทำได้เมื่อวานครับ สามร้อยสิบแปด ล้าน โห หายไปนะสิบล้านเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็หวังเพื่อนๆคงถูกใจนะครับ ก็ คะแนนน้อยไปนิด ผมกะให้มัน สามร้อยสิบ ขึ้นนะเนี่ย เพราะว่าถ้า Perfect มันน่าจะได้เกินไง โอเคนะครับ แค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็เกือบครึ่งชั่วโมงเห็นไหม สวัสดีครับ